สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นวันเสาร์ที่ ที่เท่าไหร่ดี วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบ วันนี้คือเย็นวันเสาร์ที่ยี่สิบนะคะ นี่ค่ะ ถั่วของเราปลูกวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็โตแล้ว นี่ สวยงามเลยค่ะ เรียงแถวยาวไปเลย หนึ่งร้อยหกสิบสี่เมล็ดนะคะ งอกทุกเมล็ดค่ะ แต่ว่ามีแมลงกัดกินบ้างเป็นบางต้น นี่นะคะ ถั่วฝักยาวของเราปลูกอาทิตย์ที่แล้วถึงเสาร์ วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็วันนี้ก็เข้าสู่วันที่เจ็ด ของการปลูกถั่วนะคะ สวยงามเลยค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนาอายุเจ็ดวัน นี่ค่ะ ปลูกลงไปแล้วงอกทุกเมล็ดนะคะ การันตีความงอกนะคะ นี่ อันนี้ก็หยอดแบบว่าหลุดมือลงไปสองเมล็ดก็จะขึ้นมาสองเมล็ดเลยค่ะ อัตราการงอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราการงอกของถั่วฝักยาวของเรา นี่ค่ะ โน่มีอยู่นี่ตรงนี้ไม่เกิด มีหนึ่งหลุม นี่ตัวนี้เกิดแต่ว่าโดนกัดนะคะ เล็กๆ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวอายุเจ็ดวัน แล้วตอนนั้นทำคนนั้นทำอะไร ตอนนี้จะทำอะไรคะ ปลูกแตงกวาเหรอคะ โอ้ หลังจากปลูกถั่วเสร็จแล้ว อาทิตย์นี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ จะมาปลูกแตงกวาค่ะ แตงกวา แตงร้าน แตงขึ้นค้าง แตงยาว แตงใหญ่ นี่ค่ะ เริ่มต้นการปลูกก็ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ ขุดดิน ถากหญ้า ตัดหญ้า ขุดดินนะคะ ฝนก็จะตกค่ะ นี่ เราก็เลยจะมาปลูกแตงแบบรีบๆ เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ บรรยากาศมืดครึ้มมากเลยค่ะ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดแล้วเหรอ นี่ค่ะ ขุด ขุดดินก็ขุดธรรมดานะคะ เริ่มแรกก็แค่ตัดหญ้า ตัดหญ้าคะนาออกให้โล่งๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูถั่วฝักยาวรอนะคะ ว่าที่อาทิตย์นี้ถั่วฝักยาวของเราจะเป็นยังไงนะคะ รอที่พนักงานขุดดินก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาปลูกแตงกวาค่ะ โอ้ มองไปก็เห็นถั่วย้อยระยะลงมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราปลูกแค่ห้าสิบห้าเมล็ดนะคะ ถั่วแค่ห้าสิบห้าเมล็ดนี่ก็เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ ถ้าแค่จะปลูกกินเองไม่เน้นขาย แนะนำว่า สิบเมล็ดก็น่าจะเพียงพอต่อหนึ่งครัวเรือนนะคะ นี่ก็ยังมีเยอะแยะเหมือนเดิมค่ะ ถั่วฝักยาวของเรา นี่เป็นฝั่งข้างนอกนะคะ ฝั่งข้างในก็จะนี่เลยค่ะ ย้อยระยะลงมาเลย โอ้โห ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเบาบางลงบ้าง เพราะว่าเราเก็บมานานแล้ว ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ นี่ค่ะ วิวทิวทัศน์อากาศเย็นสบาย รอบนี้ฝนน่าจะมาจากฝั่งโน้นค่ะ มืดครึ้มมาเลย ฝั่งนั้นมืดครึ้มมาเลย ฝั่งนี้ยังแดดโล่งอยู่ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวของเราทำเป็นสองฝั่งนะคะ ก็จะมีถั่วย้อยระยะทั้งสองฝั่ง นี่ บรรยากาศรอบๆทุ่งนาของเรานะคะ พามาชมบรรยากาศ ทุ่งนาภูเขานะคะ ถั่วฝักยาวบนคันนา นี่ดูความยาว ความยาวของถั่วของเรานะคะ ยาวมาก เมล็ดพันธุ์ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะคะ นี่ดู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 โอ้แบบสุดยอดเลยค่ะ ฝักยาวใหญ่ ถั่วฝักยาวของเรานั่นเอง ฝั่งข้างล่างที่เราเก็บมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ รุ่นใหม่เริ่มออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ นี่ควันแรกที่เราเก็บไปนะคะ นี่คือชุดที่สองแล้วค่ะ เราต้องนี่ เก็บเน้นให้เหลือดอกแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแทงออกมาเป็นแบบนี้ เป็นรุ่นต่อไปนะคะ อาจจะไม่ดกเท่ารุ่นแรกที่เราเก็บ แต่ว่าเราจะได้เก็บเรื่อยๆนะคะ ตอนเราเก็บเราต้องค่อยๆหมุนออกนะคะ นี่ แบบนี้ แล้วเขาก็จะแทงฝักออกมาใหม่แบบนี้ นี่รอยเดิมที่เราเก็บไปแล้วนะคะ นี่คือฝักใหม่ที่แทงออกมาเนี่ยค่ะ คือฝักใหม่ทั้งนั้นเลย รุ่นข้างล่างก็คือล็อตแรกเราเก็บไปแล้ว นี่คือลูกของล็อตที่สองนะคะ มาเก็บถั่วฝักยาวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลูกแตงกวาเหมือนเดิมนะคะทุกคน สวยงามเลยค่ะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศถั่วฝักยาวของเรา นี่มีภูเจ้าก็ฟูจิอีสานนะคะ นี่ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลูกแตงกวาฝั่งโน้นนะคะ ถ้าบรรยากาศมืดครึ้มยังไงเราก็จะได้จบการนำเสนอไปก่อน เพราะว่าตอนนี้มืดมืดมามาก ดูเมฆนะคะ ลอยลงมาต่ำมากเลย เริ่มกลัวฝนตกแล้วค่ะตอนนี้ ก็การปลูกก็ปลูกง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ขุดดินธรรมดาแล้วเราก็เอาปุ๋ยคอกใส่แค่นั้นเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ใกล้เสร็จหรือยัง ดินนุ่มไหม ใส่ปุ๋ยคอกเลย ดินนุ่มไหมคะ อือหือ นี่ ดินดีดินดำ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ตอนนี้ก็ขุดดินใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราต้องใส่ปุ๋ยคอกก่อนนะคะ อันดับแรกรองก้นหลุม รองก้นหลุม ให้เป็นอาหารของแตงกวาค่ะ นี่ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ใส่ปุ๋ยคอกยาวไปเลยค่ะ ฝั่งโน้นมีแขก วี ไอ พี มาเยี่ยมสวนนะคะ แขก วี ไอ พี แขก วี ไอ พี มาดูถั่วฝักยาวของเรา มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ เราไปดูกันค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ พอได้ชื่นชม พอได้มีความสุขในการปลูกนะคะ อันนี้ปลูกแบบว่าทดสอบแค่ อ่า ห้าสิบห้าเมล็ดนะคะ ปลูกตรงนี้แค่ห้าสิบห้าเมล็ดเด้นี่นะ
หนูไม้เออหนูไม้กันได้หลายให้เอาบอก
นี่มีแขกมาเยี่ยมยามถามข่าว มาเก็บ ป้านีต้องเอามือหมุนหมุนนะคะ เอามือหมุนหมุนเอา ตอนมันดกดกไม่ได้มานะคะ มาตอนมันจะวายแล้ว แต่ก็จะยังฟินอยู่
มันก็ยังดกอยู่เลย
ตอนนั้นที่มันดกนะซ้ำซะอยู่กว่านี้นะคะ
ขนาดมันจะวายแล้วมันก็ยังดกอยู่นะ
ตัวฝักยาว พอให้ได้แยง พอให้ได้กินนะคะ
หน่อยๆนึงก็มาได้หลายเลยเนาะ
ปลอดสารปลอดภัย สี่กิโลค่ะ ได้เยอะสุดเก็บครั้งหนึ่ง นี่ข้าวที่กันหวานอ่ะ เนี่ย เออ ข้าวเหนียวหอมแม่โจ้
อันก็เป็นแถวด้วย
อันนี้ข้าวเจ้าอาจารย์ตุ้หลัง อืม ข้าวเรานะคะ
ข้าวเหนียวอ่ะ
เออ ข้าวเหนียวหอมแม่โจ้ อันนี้ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ อันแรกก็ขอหก สี่ข้าวเหอหนึ่งอะ นี่ไหนค่ะโชว์สิคะได้เยอะไหมคะ คุณพอแล้วหรือ คุณก็เก็บเอาให้มันหมด <laughs>
หลายแล้วไหมได้หลายแล้ว
เอาก็เก็บเลยเดี๋ยวป้านีจะเอาเท่าไหร่ป้านีก็เอาเท่านั้นกลับ
กินไม่ทันกินไม่ทัน พอแล้วป้าเนี่ยแค่นี้แหละเอาไปตำมึงในงามงาม
อย่าโอ้ยสวยนะคะ
งามมากเงาสวยเลย
ลูกค้ารีวิวบอกว่าอร่อยมากจนซดน้ำ
สดน้ำบักโพ
<laughs>
สดน้ำตำบักโพ
ซื้อไปยี่สิบ รอบหลังซื้อหกสิบเลยนะคะ เพราะว่ามันแซ่บมาก นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ เวทีแตงกวาเราเหมือนเดิม
เวทีแตงกวา
เรากลับมาที่ แปลง แตงกวาของเราเหมือนเดิมนะคะ พอเราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จเราก็จะมากลบดินค่ะ ทำแบบไหนคะ นี่ค่ะ กลบดินง่ายๆเลยนะคะ
ดินที่ขุดนี่แหละครับ
ดินที่ขุดเนี่ยค่ะ เอากลับลงไปที่เดิม แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้แบบว่าเรียบเนียน นี่ค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ คือปิดลงไปเลย ทำแบบนี้จนเสร็จ ที่เราขุดไว้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะหลุมหยอดเมล็ดกันทีหลังค่ะ ปลูกแตงกวาก็ปลูกง่ายๆเหมือนถั่วฝักยาวเลยค่ะ แตงกวานี่ถ้าดูแลดีๆ ฝนลงตลอดไม่แล้งหนึ่งเดือนได้เก็บผลผลิตแน่นอนค่ะ แตงกวา เดี๋ยวเรากลบดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรากลบ ปุ๋ยคอกเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ เราจะเริ่มวางเมล็ดกันเลยนะคะ โดยแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีส้มๆ สีส้มๆ นี่เมล็ด เมล็ดแบบว่า มุมไหนถึงจะเห็น นี่นะคะ นี่คือเมล็ดนะคะ นี่เห็นแล้ว นี่คือเมล็ดแตงกวาที่เราหยอดลงไปนะคะ นี่ นี่ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ค่ะ วางลงไปแบบนี้เลย พอเราวางเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อคะ ต้องถามคนปลูก
ก็ดินแบบว่าซ่อมก่อนเผื่อมันไม่เกิดจะได้ขุดไป
อ๋อ
แซม
นี่เผื่อแมลงกัดนะคะ เพราะว่าเราดูจากถั่วฝักยาวแล้วคือ ถั่วฝักยาวโดนกัดไปเยอะมาก
มันหนึ่งครึ่ง
อันหนึ่งคืบ อ่ะ ก็เลย อ่ะ หยอดเพิ่มเข้าไปเผื่อไว้หยอดแทรกเข้าไปนะคะ
ไม่แทรก วิธีการปลูกก็
แล้วมีวิธีการปลูกยังไงคะ
ไม่ต้องเอามือเจาะก็ได้นี่เดี๋ยวเอามือกดลงไปนิดหนึ่งแค่นี้
เอามือกดลงไปนิดนึงนะคะ
มันก็เอาดินกบ
แล้วก็เอาดินกลบ
แค่นี้แล้วก็เอาไส้เดือนมาใส่
เอาไส้เดือนมาใส่ด้วยโอ้ย
ไม่ตายนะ นี้แล้วก็
นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ
กด
แค่เอาดินกลบ
มือกดนิดเดียว ห้ามกดเยอะ
ไหน
นิดหนึ่งแค่นี้เออ
นิดนึงลงไปแล้วก็เอากบๆนะคะ
ใช่
นิดนึงแล้วก็เอากบๆนะคะ มือบัง
อันที่กบห้ามเป็นก้อนอืม
กบแค่นั้นแหละค่ะ คือทำแบบ ไม่ต้องกดลงไปลึกนะคะ เพราะว่ากลัวเขาไม่งอกขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่แหละ ก็ทำไปจนเสร็จครบทุกเมล็ดนะคะ ทั้งหมดมีกี่เมล็ดคะ ได้นับหรือเปล่า หืม
เขาบอกว่ามีประมาณเรานับแล้วประมาณเจ็ดสิบเมล็ดครับผม
เจ็ดสิบเมล็ดอ๋อ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
เจ็ดสิบเมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปจนถึง เมล็ดสุดท้ายเลยค่ะ พอเรากลบเมล็ดเสร็จแล้วเราก็จะเอาฟางข้าวนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้คลุมลงไปบน หน้าดินเลยนะคะ กันฝนกันแดดนะคะ กันการกระเด็นหนีของเมล็ด แตงกวาของเราด้วยนะคะ เราก็ใส่แค่บางๆก็พอนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน เราก็จะใส่ฟางกลบไปจน เสร็จเหมือนกันนะคะ ในลักษณะเดียวกันแบบนี้ นี่ค่ะ การปลูกแตงบนคันนาของเราก็ง่ายๆนะคะ นี่ อันนี้คือกลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะไปกลบให้เสร็จ ทำเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกแตงกวาบนคันนาทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็รับรองว่าได้เก็บผลผลิตแน่นอน
รดน้ำแน่นอนดูน้ำ
เราปลูกแบบนี้เราจะไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ น้ำจะอยู่ข้างแปลงนาแบบนี้นะคะ ความชุ่มชื้นก็จะ นี่ค่ะ มาถึงต้นแตงกวาที่เราปลูกไว้ คันนาของเราก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้ถั่วของเรา แตงของเรา ได้กินน้ำโดยที่ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ปลูกแตงกวาก็นี่ละค่ะ คลุมฟางเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปของเราจนกว่าจะได้เก็บผลผลิตนะคะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ปล่อยดีไหม